สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมจิกอีกครั้งนะครับ กับ Minecraft อัปเดตในการอัปเดตครั้งนี้ครับ เป็นการอัปเดต สิบสี่ ดับเบิลยู สามสิบสาม เอ ครับ ซึ่งเหมือนจะไม่มีการมันการอัปเดตเล็กน้อยมากครับ นิดเดียวส่วนมากจะเป็นการปรับปรุงและการแก้ไขมากกว่านะครับ อันแรกครับเป็นการแก้ไขเรื่องประตูครับ ในประตูเวอร์ชันเก่านะครับยังสามารถเห็นเป็นเหมือนสามมิตินะครับ ความเหมือนความลึกของประตูได้แต่ในเวอร์ชันใหม่นี้เขาเอาออกไปแล้วครับ มันจะดูบางๆ ซึ่งผมไม่รู้ว่าเขาออกไปทำไมนะครับ ผมชอบแบบเก่ามากกว่าอีกนะครับ มันจะมันจะมันจะไม่ไม่ไม่มีความเหมือนมีมีมิตินะครับ ต่อไปครับเป็นการเรื่องเกี่ยวกับ craft ของครับ อันนี้ก็เป็นการเอาฟังก์ชันออกไปเหมือนกันในเวอร์ชันเก่าๆนะครับ เราสามารถทำ stone slab ได้จากพวกหินประเภทหิน andesite granite แล้วก็ diorite นะครับ แต่ในเวอร์ชันใหม่นี้ครับเราเขาเอาออกไปแล้ว ไม่สามารถทำแบบนั้นได้อีกแล้วครับ ก็ผมก็ไม่แน่ใจว่าทำไมเหมือนกัน ต่อไปครับเรื่อง golem และ creeper ครับในเวอร์ชันที่ผ่านๆมานะครับ เรารู้กันดีว่า golem ไม่สามารถทำอะไร creeper ได้เลยไม่สนใจ creeper เลยนะครับ แต่ในเวอร์ชันใหม่นี้ครับ golem สามารถป้องกัน villager จาก creeper ได้แล้ว มาไวไปไวครับ ครั้งนี้มีแค่นี้จริงๆครับสำหรับ Snapshot สิบสี่ ดับเบิลยู สามสิบสาม เอ แล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้าครับ สวัสดีครับ แต่เลเวลเขาสูงผมว่าไม่น่ารอด แต่น่าจะลดอยู่เยอะอยู่นะแล้วก็เอาเลือดให้เขาลดเยอะๆหน่อยแล้วกันบายอู้เป็นยังไง เป็นยังไงครับ มีคนตามหลังผมมา ผมเห็นแวบๆเมื่อกี้นี้ชุดสีดำๆอะไรสักอย่างหนึ่ง มีคนตามหลังผมมาแน่นอน ผมกำลังจะโดนเขาจัดการแล้ว ใช่ไหม เพราะผมเลือดผมน้อยมากตอนนี้